พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เสียงนั้น สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวขอให้พระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าในการศึกษาพระคำของพระเจ้าจงดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราย้อนหลังได้นะครับเป็นรายการที่เราได้ผลิตและก็เผยแพร่ออกอากาศทางสถานีวิทยุและก็ได้มีการเก็บรวบรวมเอาไว้ใน YouTube และในแฟนเพจทาง Facebook เพื่อความสะดวกในการที่คุณผู้ฟังจะมีโอกาสกลับมารื้อฟื้นกลับมาลองฟังเรื่องราวในพระคำของพระเจ้าตามหัวข้อตามหัวเรื่องตามพระคัมภีร์ที่เราได้มีบันทึกเอาไว้นะครับในแต่ละรายการส่วนใหญ่ก็จะแตกต่างกันดังนั้นคุณผู้ฟังสามารถค้นดูตามหัวข้อเรื่องราวที่คุณผู้ฟังสนใจได้ในช่องทางที่ผมได้กล่าวเอาไว้นะครับ และทางพันธกิจของเราก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับพี่น้องคุณผู้ฟังทุกท่านที่ได้กรุณาสนับสนุนพันธกิจนี้นะครับอย่างน้อยด้วยการอธิษฐานเผื่อนะครับและนอกจากนี้ผมมีความรู้สึกซาบซึ้งใจและขอบพระคุณพระเจ้าด้วยนะครับที่พี่น้องยังกรุณานะครับถวายทรัพย์เข้าสู่พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์เข้ามานะครับหลายท่านถวายเข้ามาและไม่ได้แจ้งให้ทราบนะครับทางไลน์และก็ไม่ได้ส่งสลิปมาให้ทราบด้วยนะครับเราจะทราบก็เมื่อนำบัญชีไปอัปเดตดูก็จะเห็นยอดเงินถวายเข้ามานะครับและทุกยอดเงินถวายแม้เราไม่รู้ว่ามาจากไหนเราได้นำมาอธิษฐานเพื่อแต่ละรายการด้วยความซาบซึ้งใจด้วยความขอบพระคุณและเรามั่นใจว่าสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้กระทำในการดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือแบ่งปันผู้เล็กน้อยต่างๆนั้นพระเจ้า พระได้ตรัสเอาไว้ในพระคริสตคัมภีร์ว่าเป็นการที่ท่านกระทำแบบนี้เป็นการให้พระเจ้ายืมนะครับและพระเจ้าแน่นอนพระองค์จะคืนให้อย่างมากมายด้วยน้ำพระทัยที่สัตย์ซื่อของพระองค์ด้วยพระประสงค์ที่ยุติธรรมของพระองค์นะครับขอพระพรและพระเมตตาคุณของพระเจ้าการพิทักษ์อารักขาการอวยพรนั้นดำรงอยู่กับพี่น้องคุณผู้ฟังทุกทุกท่านนะครับที่มีส่วนสนับสนุนพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์ในทุกรูปแบบนะครับ คุณผู้ฟังครับเมื่อตอนที่แล้วนะครับเราได้ศึกษาในพระธรรม1ซามูเอลนะครับบทที่15ในตอนต้นตั้งแต่ข้อ1เป็นต้นไปนะครับซึ่งเราได้เห็นภาพที่ ซาอูลนะครับกษัตริย์องค์แรกนะครับที่เป็นปฐมกษัตริย์ของคนอิสราเอลที่พระเจ้าได้มอบให้กับคนอิสราเอลตามที่พวกเขาร้องขอตามที่พวกเขาต้องการให้มาเป็นนักรบให้มาเป็นผู้นำเขาในการออกสู้ศึกสงครามนะครับปรากฏว่านอกจากที่ซาอูลจะได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาแล้วแล้วเขาก็ได้ละเมิดสิทธิอำนาจที่พระเจ้าแบ่งเอาไว้กันเอาไว้ก็คือสิทธิอำนาจของบรรดาปุโรหิตนะครับที่เขาจะมีหน้าที่ในการถวายเครื่องเผาบูชาต่อพระยาเวห์ต่อพระเจ้านั้นเป็นหน้าที่เป็นบทบาทที่พระเจ้าสงวนเอาไว้แต่ซาอูลได้กระทำการล่วงละเมิดนั้นคือเขาได้ไปถวายเครื่องสักการบูชาแด่พระเจ้าโดยลุแก่อำนาจนะครับเข้าใจว่าท่านคงเข้าใจว่าท่านมีอำนาจสูงสุดแล้วที่พระยาเวห์แต่งตั้งท่านและท่านเป็นผู้นำคนอิสราเอล คนเรานะครับเมื่อได้รับตำแหน่งเมื่ออยู่ในอำนาจหลายครั้งก็ลุแก่อำนาจนะครับหลงตัวเองก็เป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับซึ่งเมื่อตอนที่แล้วนะครับใน1ซามูเอลบทที่15เราได้เห็นว่าพระเจ้าได้บอกให้ซาอูลนั้นนะครับให้ไปต่อสู้ ไปปราบกองทัพของอามาเลกนะครับที่พวกเขาเคยขัดขวางเส้นทางของคนอิสราเอลในตอนที่เขาออกมาจากประเทศอียิปต์นะครับซึ่งพระบัญชาของพระเจ้าได้สั่งให้ซาอูลนำทัพไปโจมตีอามาเลกให้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่อามาเลกมีทั้งหมดอย่าให้มีความปราณีพวกเขาฆ่าเสียทั้งผู้ชายผู้หญิงทั้งทารกและเด็กที่กินนมอยู่ทั้งโคแกะอูฐและลาทั้งหมดนะครับให้กำจัดให้สิ้นเพราะว่าประชาชาตินี้ได้จงใจขัดขวางไม่ให้การอพยพออกมาจากการเป็นทาสของคนอิสราเอลในครั้งแรกนั้นเป็นไปด้วยความสะดวกนะครับเขาต้องการที่จะให้อิสราเอลนั้นพินาศและก็ไม่สามารถที่จะมีเสรีภาพนั่นเองดังนั้นเวลานี้พระเจ้าได้กำชับให้ซาอูลออกไปจัดการนะครับแต่สิ่งที่เราได้เห็นในพระคำของพระเจ้านั้น ได้บันทึกเอาไว้นะครับว่าแม้ว่าซาอูลจะทำให้กองทัพของคนอามาเลกพ่ายแพ้ไปแต่สิ่งที่เราเห็นนั้นก็คือว่าซาอูลได้ ไว้ชีวิตอากักนะครับซึ่งเป็นพระราชาของคนอามาเลกถึงแม้ว่าจะฆ่าฟันประชาชนทั้งหมดด้วยดาบแต่เขาไม่ได้ฆ่าผู้นำและยังมีการกักเก็บสัตว์ฝูงแกะฝูงโคสัตว์อ้วนพีลูกแกะเอาไว้นะครับไม่ได้ทำลายสิ่งดีๆทั้งหมดเหมือนที่พระเจ้าได้ทรงบัญชานอกจากสิ่งที่เขาเห็นว่ามันไม่ดีแล้วใช้การไม่ได้เขาก็ทำลายแต่สิ่งดีๆนั้นเขายังเก็บเอาไว้ จะด้วยการที่เขาอยากจะเอามาเป็นของตัวเขาเองหรือจะด้วยการใดก็แล้วแต่นะครับแต่สิ่งที่เห็นนั้นก็คือว่า ซาอูลได้ตอบ ท่านซามูเอลที่ถามว่าท่านบอกว่าท่านฆ่าหมดแล้วหรือแต่เสียงนั้นน่ะเสียงอะไรเสียงแกะที่ร้องเสียงวัวที่ข้าพเจ้าได้ยินน่ะมันหมายถึงอะไรผมเห็นภาพของซาอูลที่เอาตัวรอดนะครับแทนที่จะยอมรับผิดหรืออาจจะพูดตรงๆแต่ซาอูลได้บอกอย่างนี้ว่าอาจจะเป็นพวกทหารนะครับว่าพวกเขาเนี่ยได้ยึดเอามาจากคนอามาเลกทหารได้ไว้ชีวิตแกะและโคที่ดีที่สุดเพื่อจะเป็นเครื่องสัตวบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านและนอกจากนั้นพวกเราได้ทำลายเสียสิ้นคุณผู้ฟังครับจาก คำกล่าวนี้นะครับน่าสนใจมากทำไมซาอูลถึงใช้คำว่า ถวายเป็นเครื่องสัตวบูชาถวายแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านคือท่านสนทนากับซามูเอลใช่ไหมครับทำไมบอกว่าพระเจ้าของซามูเอลนั่นแหละพวกเราจะเอาสัตว์เหล่านี้มาถวายบูชาให้กับพระเจ้าของท่าน กำลังเป็นการแสดงออกว่าซาอูลเริ่มลังเลและเริ่มไม่ได้ให้เกียรติแด่พระยาเวห์ ตามที่เขาควรจะให้เกียรตินะครับดังนั้นจึงไม่แปลกว่าทำไมเขาขัดคำสั่งพระเจ้าที่บอกว่าให้ทำลายทุกสิ่งของคนอามาเลกนี่หัวหน้าหรือผู้นำหลักๆของอามาเลกคือกษัตริย์อากักนั้นซาอูลก็ไว้ชีวิตนะครับและสัตว์ดีๆของดีๆที่เป็นของอามาเลกก็ยังมีการเก็บเอาไว้แน่นอนว่าเราอ่านแล้วเราเข้าใจว่า ซาอูลอาจจะพูดแค่ขอไปทีนะครับอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือเจตนาที่จะเอามาถวายเป็นเครื่องบูชาแต่เนื่องจากว่าถูกจับได้เพราะเสียงแกะเสียงวัวเสียงสัตว์นั้นที่ยึดมามันฟ้องมันร้องเสียงเป็นหลักฐานที่มันประจานความผิดของซาอูลนะครับโทษโยนยกความผิดให้กับทหารแต่ตัวท่านเองก็แสดงท่าทีว่าท่านบริสุทธิ์ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นเหตุที่ทำให้ หลักๆนะครับที่ทำให้พระเจ้าไม่พอพระทัยและทำให้พระเจ้าได้ถอดถอนซาอูลออกจากตำแหน่งอย่างสิ้นเชิงในเวลานี้เพราะเหตุนี้นี่เองนะครับซึ่งคุณผู้ฟังครับเปรียบเทียบของการดำเนินชีวิตของเราทั้งหลายเราทั้งหลายผิดพลาดได้นะครับผมไม่ได้ส่งเสริมสนับสนุนว่าเราควรจะทำความผิดหรือเราจะมีความผิดพลาดอะไรได้ไม่ได้อย่างไรแต่หมายความว่าเมื่อเราเกิดผิดพลาดขึ้นมาเมื่อเราล้มลงในความบาปนะครับ ให้เราจงรีบสารภาพรีบยอมรับความผิดนั้นทันทีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะพระเจ้านั้นพระองค์ทรงสัพพัญญูญาณพระองค์ทรงรู้เห็นทุกสิ่งนะครับพระองค์ไม่ต้องการที่อยากจะมาชี้ความผิดในทันทีทันใดที่เราทำผิดแต่พระองค์ประสงค์อยากจะเห็นท่าทีของความสัตย์ซื่อของเราที่เราจะมาขอโทษพระองค์จะมาสนทนามาหาพระองค์โดยตรงเข้าเฝ้าพระองค์แล้วแจ้งเรื่องความบาปผิดของเรานะครับอย่าทำเป็นคนที่ไม่ใส่ใจ อย่าเป็นคนเหมือนกับดันทุรังนะครับทั้งที่ทำผิดอยู่แล้วยังโวยวายยังงอแงยังไม่ยอมรับความผิดยังมีการเถียงข้างๆคูๆเถียงเอาตัวรอดแบบน้ำขุ่นๆนะครับปั้นเรื่องปั้นราวเพื่อที่จะกลบเกลื่อนความผิดความบาปนั้นมีเหตุผลสารพัดเลยนะครับนี่ไม่น่าจะใช่สิ่งที่เราทั้งหลายผู้ที่ติดตามพระเยซูคริสต์ติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ที่ได้รับการยกชูขึ้นมาจากศูนย์คือจากดินที่ไร้ค่าให้มาอยู่ในครอบครัวขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้รับเกียรติได้รับศักดิ์ศรีจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่าในพระคำของพระเจ้าบอกว่าเราทั้งหลายนั้นเมื่อเราเข้าส่วนในความเชื่อในพระองค์นั้นแล้วนะครับพระเยซูแล้วเราจะได้รับสิทธิเป็นบุตรของพระเจ้าด้วยนะครับเราได้รับการยกชูขึ้นจากจุดที่ต่ำสุดที่ไร้ค่าที่สุดด้วยพระเมตตาคุณของพระเจ้าคล้ายกับชีวิตของซาอูลบุรุษคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งไม่มีความหวังอะไรนะครับก็คือเป็น ตระกูลเบนยามินที่ต่ำต้อยตระกูลหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่น่าจะมีบทบาทอะไรแต่ปรากฏว่าเขาได้รับสิทธิได้รับการยกชูขึ้นมาเป็นถึงกษัตริย์เป็นถึงผู้นำที่ยิ่งใหญ่ แล้วเมื่อเขาเริ่มได้รับตำแหน่งได้รับอำนาจได้รับชัยชนะประสบความสำเร็จในงานที่เขาได้รับมอบหมายในตำแหน่งที่เขาได้รับนั้นความสำเร็จเหล่านี้ทำให้เขาเริ่มพยองลืมตัวและลุแก่อำนาจลุแก่การตัดสินใจต่างๆโดยไม่ใส่ใจ ใครๆอีกแล้วนะครับนี่น่ากลัวมากๆในเหตุการณ์ที่เป็นบทเรียนนะครับที่เราควรจะนำมาเป็นตัวอย่างเป็นภาพสะท้อนป้องกันชีวิตของเราเอาไว้ที่เราจะไม่เลียนแบบหรือเป็นเหมือนซาอูลนะครับเพราะว่าหลายครั้งธรรมชาติมนุษย์เราก็มักจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าหากว่ามีคนมาทักเราในความผิดเราจะบอกว่าอ๋อเหรอเมื่อไหร่อ๋อเหรอจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้วเต็มๆเลยแหละเรามีความผิดพอเขามีคนมาทักเราก็บอกว่าอ๋อเหรอ จะอ๋อเหรออะไรนะครับก็รู้อยู่เต็มอกแล้วว่ามันผิดเต็มๆแต่เราไปทำถ้าเขาไม่ทักถ้าไม่มีใครจับได้ถ้าไม่มีหลักฐานเราก็เงียบเฉยทำตัวสบายๆแต่พอมีคนมาชี้ความผิดปุ๊บทำเป็นอ๋อหรืออะไรแบบนี้นี่ไม่น่าจะใช้วิธีการนะครับอยากจะหนุนใจเรานะครับอย่าให้เราต้องถึงขนาดว่าพระเจ้าจับได้หรือมีหลักฐานเหมือนเสียงแพะเสียงแกะที่ร้องฟ้องประจานความผิดของซาอูลออกมาถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนใช่ไหมครับถ้าความผิดของเรา มันร้องส่งเสียงมาฟ้องเราว่าเราทำผิดแบบนี้แบบนั้น ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเราคงไม่สามารถที่จะเข้ามาเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าเพื่อที่จะรับบำเหน็จรับพระพรได้ดังนั้นเมื่อเราสารภาพบาปของเรานั้นพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมพระองค์ก็จะทรงโปรดอภัยบาปให้กับเรานะครับด้วยความจริงใจของเราและบำเหน็จพระพรที่เราควรจะได้รับพระองค์ก็ได้เตรียมไว้ให้กับเราผู้ที่แสวงหาพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจนะครับดังนั้นเรียนรู้ในการที่จะเป็นคนสัตย์ซื่อต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าในทุกๆเรื่องเหมือนที่เราเคยได้ยินถ้อยคำที่บอกว่ากล้าทำก็ให้กล้ารับนั่นเองครับซึ่งนั่นก็คือเมื่อเราทำผิดพลาดแล้วให้เรายอมรับความผิดนั้นสารภาพขอรับการอภัยบาปจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมวันนี้ที่เราจะศึกษาด้วยกันนะครับจะเป็นเรื่องราวในการที่ซาอูลนะครับถูกถอดถอนจากการเป็นกษัตริย์จากการทรงเลือกสรรขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับซึ่งพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับจะอยู่ในพระธรรม1ซามูเอลบทที่15นะครับตั้งแต่ข้อที่17จนจบบทที่15นี้นะครับซึ่งผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันในตอนนี้เลยครับ พระธรรม1ซามูเอลบทที่15ข้อ17จนถึงข้อที่35มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ และซามูเอลทูลว่า แม้ท่านเป็นแต่ผู้เล็กน้อยในสายตาของท่าน ท่านไม่ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้นำของบรรดาเผ่าอิสราเอลหรือ พระยาเวห์ทรงเจิมท่านไว้เป็นพระราชาเหนืออิสราเอล และพระยาเวห์ทรงใช้ให้ท่านออกไปประกอบกิจตรัสว่า จงไป จงทำลายคนอามาเลกพวกคนบาปให้หมดสิ้นและต่อสู้กับพวกเขาจนกว่าพวกเขาจะหมดสิ้นไป ทำไมท่านจึงไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์แต่ไปฉกชิงของริบต่างๆและทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรพระยาเวห์ และซาอูลตรัสกับซามูเอลว่า ข้าพเจ้าได้เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์แล้ว ข้าพเจ้าได้ไปประกอบกิจตามที่พระยาเวห์ทรงใช้ข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าได้คุมตัวอากักพระราชาแห่งคนอามาเลกมา และข้าพเจ้าได้ทำลายคนอามาเลกหมดสิ้น แต่พวกทหารได้เก็บของริบแกะและโคที่ดีที่สุดจากสิ่งที่ต้องทำลายถวายนั้นเพื่อนำมาเป็นเครื่องสัตวบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านที่ในเมืองกินการ และซามูเอลทูลว่า พระยาเวห์พอพระทัยในเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องสัตวบูชามากเท่ากับการที่จะเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์หรือ ดูเถิดที่จะเชื่อฟังก็ดีกว่าเครื่องสัตวบูชาและซึ่งจะเอาใจใส่ก็ดีกว่าไขมันของบรรดาแกะผู้ เพราะการกบฏก็เป็นเหมือนบาปแห่งการถือฤกษ์ถือยาม และความดื้อดึงก็เป็นเหมือนบาปชั่วและการไหว้รูปเคารพ เพราะเหตุที่ท่านทอดทิ้งพระวจนะของพระยาเวห์ พระองค์จึงทรงถอดท่านออกจากตำแหน่งกษัตริย์ และซาอูลตรัสกับซามูเอลว่า ข้าพเจ้าได้ทำบาปแล้วเพราะข้าพเจ้าฝ่าฝืนพระบัญญัติของพระยาเวห์และถ้อยคำของท่าน เพราะข้าพเจ้ากลัวพวกทหารและฟังเสียงของพวกเขา เพราะฉะนั้นขอท่านโปรดอภัยบาปของข้าพเจ้าและกลับไปกับข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะได้นมัสการพระยาเวห์ และซามูเอลทูลซาอูลว่า ข้าพเจ้าจะไม่กลับไปกับท่าน เพราะท่านทอดทิ้งพระวจนะของพระยาเวห์ และพระยาเวห์ทรงถอดท่านจากเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอล พอซามูเอลหันจะไปซาอูลก็ยึดชายเสื้อของท่านไว้และเสื้อนั้นก็ขาด และซามูเอลทูลท่านว่า ในวันนี้พระยาเวห์ได้ทรงฉีกราชอาณาจักรอิสราเอลเสียจากท่านแล้ว และทรงมอบให้แก่ผู้อื่นที่ดีกว่าท่าน ยิ่งกว่านั้นองค์พระสิริแห่งอิสราเอลจะไม่ทรงมุสาหรือเปลี่ยนพระทัย เพราะว่าพระองค์ไม่ได้ทรงเป็นมนุษย์ที่เปลี่ยนใจ ส่วนซาอูลตรัสว่า ข้าพเจ้าทำบาปแล้วแต่ตอนนี้ขอท่านได้โปรดให้เกียรติแก่ข้าพเจ้าต่อหน้าพวกผู้ใหญ่ของประชาชนของข้าพเจ้าและคนอิสราเอล ขอกลับไปกับข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะได้นมัสการพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ซามูเอลจึงกลับตามซาอูลไป และซาอูลก็นมัสการพระยาเวห์ แล้วซามูเอลกล่าวว่า พวกท่านจงนำอากักกษัตริย์ของคนอามาเลกมาให้ข้าพเจ้า และอากักก็เข้ามาหาท่านอย่างสงบ อากักกล่าวว่า ความขมขื่นแห่งความตายก็ผ่านพ้นไปแน่แล้ว ซามูเอลกล่าวว่า ดาบของท่านได้ทำให้พวกผู้หญิงไร้บุตรฉันใด มารดาของท่านจะไร้บุตรในหมู่พวกผู้หญิงฉันนั้น และซามูเอลก็ฟันอากักเสียเป็นท่อนๆเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ที่กินกาล ซามูเอลก็ไปรามาและซาอูลก็เสด็จขึ้นไปยังวังของพระองค์ที่กิเบอาแห่งซาอูล และซามูเอลไม่มาพบซาอูลอีกจนวันสิ้นชีพ แต่ซามูเอลโศกเศร้าเพราะซาอูลและพระยาเวห์เสียพระทัยที่ได้ทรงตั้งซาอูลเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอล จบพระธรรม1ซามูเอลบทที่15ข้อ17ถึงข้อ35คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวันมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับซึ่งผู้เขียนท่านได้บรรยายเอาไว้ว่า แม้ว่าบทนี้จะเป็นบทที่แสดงจุดสิ้นสุดของการรับรองซาอูลในฐานะกษัตริย์จากพระเจ้า แต่ยังไม่ใช่ตอนจบของเรื่องราวซาอูล อีก 16 บทที่เหลือของพระธรรมเล่มนี้ได้บันทึกลำดับเหตุการณ์การปกครองการเสื่อมถอยของซาอูล และยังได้แนะนำให้เราได้รู้จักกับดาวิดอีกด้วยนะครับเขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีเสน่ห์ที่สุดในพระคัมภีร์ และชายทั้งสองคนนี้ก็เป็นคนที่แตกต่างกันอย่างน่าประหลาดใจ ดาวิดจะมีประสบการณ์ถึงความผิดพลาดทางจริยธรรมอย่างย่อยยับของเขาเองด้วย แต่เขายังคงเป็นกษัตริย์ที่ได้รับการเจิมตั้งจากพระเจ้าต่อไปได้ ส่วนซาอูลที่เห็นได้ชัดว่าการกระทำความผิดที่เบากว่ากลับถูกตำหนิอย่างรุนแรงและถูกปฏิเสธ บางทีคำตอบอาจจะอยู่ในบทกลอนที่ไพเราะของซามูเอลในข้อที่ 22 ถึงข้อที่ 23 เมื่อเขาถูกจับได้ว่าเขาไม่ได้ทำตามที่พระเจ้าทรงดำรัสสั่งให้ทำลายสิ่งต่างๆที่เป็นของชาวอามาเลกทั้งหมด แต่ซาอูลกลับรายงานสิ่งที่ทำให้เขาดูเหมือนว่าเขาไม่ได้ทำผิดในเรื่องนี้โดยโยนโทษทั้งหมดให้กับเหล่าทหารไป ซึ่งซามูเอลก็ไม่ได้หลงกลแต่ท่านตรงเข้าสู่ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ในทันที สิ่งที่จำเป็นต้องทำนั้นก็คือการเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า ไม่ใช่การสะสมจำนวนสิ่งที่ทำได้ถูกต้องเหมาะสม ดูเหมือนว่านี่คือเหตุผลของการเสื่อมสลายจากการเป็นกษัตริย์ของซาอูล เพราะว่าเขาไม่ได้รักและไม่ได้ทำตามพระสุรเสียงของพระเจ้า เขาอาจจะเป็นชายที่มีศีรษะและมีบ่าสูงกว่าคนอื่นแต่ว่าจิตใจความเชื่อของเขาไม่เหมือนคนอื่นมีน้อยกว่าคนอื่นนั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับขอให้เราที่จะพิจารณาดูเรื่องนี้และอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่เราจะเรียนรู้ในการที่จะฟังพระสุรเสียงของพระองค์คือเชื่อฟังและปฏิบัติตามพระดำรัสสั่งของพระองค์อย่างเคร่งครัดโดยไม่เห็นแก่สิ่งอื่นใดนอกเหนือจากการเชื่อฟังพระองค์นะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
เปรียบดังสายทานที่ไหลหลั่งมา สู่ปวงประชาทั่วนาได้อาบดื่มกิน ชำระมลทินหมดสิ้นทั้งกายและใจ ลูกขอน้อมไหว้ ถวายสดุดี ดุจดังเนื้อทรายกระหายธารา ลูกมุ่งนามา หาองค์ดำรงชีวิตโปรดล้างราคีสักขีพยานชั่วช้า ให้ลูกมุ่งหน้าสู่ทางความดี โอ้องค์แสนรักของพระบิดา มาจากสวรรค์เพื่อช่วยคนบาปขัดสน ลูกนี้คนจนมืดมนลงทางนั้นมา โปรดพาลูกกลับ สู่ทางพระองค์ดุจดังเนื้อทรายกระหายธารา ลูกมุ่งนามา หาองค์ดำรงชีวิตโปรดล้างราคีสักขีพยานชั่วช้า ให้ลูกมุ่งหน้า สู่ทางความดี โอ้ องค์แสนรักของพระบิดา มาจากสวรรค์ เพื่อช่วยคนบาปขัดสน ลูกนี้คนจนมืดมนลงทางด้านมาโปรดพาลูกกลับ สู่ทางพระองค์